สวัสดีครับแอดมิน บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ ห้าสิบหก ข้าพเจ้าชื่อนาย Nontapat Ninjinda ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme <clears throat> ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ขยับไปนิดนึงเดี๋ยวเสียงไม่เข้า โอ้ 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 นั่นไง อืม ไม่แน่ <coughs> บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
บทที่สี่ บทนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก สัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเชนะ โสทิเตโหนตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหนตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาเกสุวิหารติกปิรวัตุตาสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสาเพเหวะอรหันเตหิทาสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสเนปติตาโหนติภาควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาอาทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุตาสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสาเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสเนปติตาโหนเต ภะคะวันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจาญาณูนามยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอาทโคตาเทวตาเสยทาปินามาภารวา ปุริโสสัมมิจิตังวาพาหังปัสสะเรยะปัสสะริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปตุระหังโสอาทโคตาเทวตาภังควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอาทังโสเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหาสมโยปวนาสมิง เทวกายาสมาคตา อาคาตมหะ อิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอาทโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีตาตระภิกขโวสมาทาหังโส จิตังอัตโนอุชุกามะกังโสสารทิวาเนตาเนคเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทาโคอาปราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอาภาสีเชตวารังเชตวาปริคัง อินทาคีลังโอหจามะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจักขุมาตาสุทันดาสุสุนาคาติอาทาโคอาปราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเส นาเตคามิสันติอปายภูมิงปะหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาทะโคภะคะวะภิกขุอามันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตาปรามเยวะ เทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยทาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตาปรามเยวะเทวตาสนิปติตาภเวสันติเสยทาปิมายหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมานาสิกโรธาปัสสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสง ภะคะวะเอตทะโวจาสิโลกมโนกัสสามิยตาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาโอโทสิหาวาสลินาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตมานาสสุทาวิปัสสนามานาวิราเพญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวะเกสสเนระเต เทวกายอภิกันตเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะการุงสุตวาพุทธัสสะสนังเตสัพปตุระหุยานังอามานุสานาทัสนัง อเปเกสตมาตะคุงสหัสสังอัฏฐสตาริงสตังเอเกสหัสสนังอามานุสานามาทัสสงอเปเกนันตมาทะคุงทิสาสภาพุทธาหง ตันจาสพังอภิญญายาวาวาคิตวานาจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสวะเกสสเนระเต เทวกายอภิกันตเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิคิราหิอนุปุปโส สาตาสหัสสวายคาภุมาคาปิรวัตวะอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสเหมาวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตากิลาติสหัสสยคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหัสสยคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังกุมวิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยัคขานังปเยรูปาสติกุมบิโลราชคาหิโกสุปะคัสสมิติงวนังปุริมัญจติสังราชาตตระโทปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาปาระอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทาขีนันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาปาระอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานะ อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสะสะติ นาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโส โปตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปาระอิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานะ อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง โอตารัญญาทิสังราชากุเวโรตาปัสสะสติยคานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปะระอิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานะ อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมาทิสังทัตตาระโททักขิเนนะวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จาตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทาทาลมานะอาทังสุวรรณกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคุวัญจนิกาสทา มายาคุเทนทุเวเพนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะเคนโทคันโทเนคันทุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโปนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญญาสิโคเทวติมปารุสุริยวาจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อาทากูนาปัสนาคาเวสาลาสหตาจกากัมภารสัตระอาคูปยกาสหายาติภิ ยามุนาทัตตรัทธาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปาคาสามิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติติปาติชาปคีวิสุทธจักขุเวหายาสเตวนามาชปตาจิตตาราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาเส สุปันนโตเขมกาสีพุทโธสันนหหิวาจาหิ อุปาวหายันตานาคาสุปันนาสาลานามากังสุพุทธังจิตตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน การกัญชามหาปิโสมะสุราธานเวคสา เวปาจิตเตสุจิติจาปหาราโทนาโมจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาปริงเสนังลาหุปัสมุปาคมงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยาสสะสหะเมตตากรุณากายกาอาคุเทวายาสสิโนทาเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจานาสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวะอากุมันทวรหกาวาสุนังวาสโวเสทุสโกปะกะปุรินโท ทาเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงเบกุนังสมิติงวนัง อา อา อาทาคูสาปูเทวาชรามากิสิคาลิวะอาริธกาจาโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยลุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโนทาเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูปโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สุกากะลุมมหาอรุณาอาคูเวคนาสสหะโอทาตะไคยะหะปะโมคะอาคูเทววิจักขณาสัทธามาตหารคชามิสกาจายสัสสิโนทานยังอาคาปชุนโนโยทิสะอภิวัสติทาเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยตุสิตายามากตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามาเสทโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัทคูปรานิมิตา ทาเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสาธิสาสหาปาวุตชาติมาคีรังโอกตินามานาสวังทะเคโมคาตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมาโลติโสจะสุปาคาสามิติงวนังสหัสพมโรกังมหาพรหมาปิติตติโอปาปันโนจุติมันโตปิสมะกายโยยาสัสสิโส ทาเสทอิสระอาคูปเจกวาสวัติโนเตสัจจมาจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจาสพเพอภิกันเตสิเทเทวาสพระมะเก มาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสมันทิยังเอทาคันหัตถพันธทาระเขนะพันธมาตุโวสมันตาปริวาริธามโวโมจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยีปานินาตระมหัจจสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสะพังอภิญญายาวาวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต มาราเสนาอภิกันตเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตปมะการุงสุตวาพุทธัสสะสะสนังวิตาระเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติเอสิปตเนมิงกดาเย ตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสีทเวเมภิกขเวอันตาปปาจิเตนะนะเสวิตาภาโยจยังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโพตุจานิโกอนาริโยอนาถาสันหิโต โยจยังอัตตกิรามัทานุโยโคทุโคอนาริโยอนาถาสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุการณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐคิโกมะโค สยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อิทังโคปนะ ภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขังอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชันนรภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภาวิกานันติราคสหกตาตัตระตัตราภินันทิเนสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคานิโรโทจักโคปตินิสักโคมุติอนารโย อิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ตังโคปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ตังโคปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ ตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามิมินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวกังทวาทัสสการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกสพรหมเก สาสมณพรหมนิยาปชายาสเทวมโนสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญญาสิงยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวกังทวาทัสสะการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทังอโหสิ อาทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรหมเก สาสมณพรหมนิยาปชายาสเทวมโนสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอาคุปเมวิมุตติ อายมันติมาชาตินาติธานิปุณภโวติอิธามโวจะภควา อิ อิธามโวจะค่อยมาอัดต่อตอนดึก อิธามโวจะภควะอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนเวยการณสมิงพัญญมาเนอายสมโตโกทัญญสาวิรชังวิตามลังธรรมจักขุงอุทปาทียังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสียังอิสิปตเนมิงกาดายอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมาเนนวะพรหมเนนวะเทเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะจิวาโรกัสมินติภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเว